ไม่มีแล้ว
อุปกรณ์นะก็ของมือของลุงแหละ
ไม่มือเด้
เขาคุยกันนะนะบ่จัก
มะเขือพวงอร่อยมากเลยอ่ะ เมนูนี้ที่เราไม่ได้กิน ในรอบปีเลยนะเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โห แกงเขียวหวานไก่ใส่มะเขือเปราะ แล้วก็มีมะเขือพวงด้วย และที่สำคัญเลยนะของแซ่บในหม้อนี้คือ
อะไร
เลือด นี่
ที่แรกก็จะไม่ใส่
ตอนใหญ่ๆ
ปุ๊บอกไม่ใส่น้องน้ำมนต์บอกให้ใส่
ฮะ
น้ำมนต์
น้ำมนต์บอกว่าให้ใส่ตอนแรกป้าที่บ้านว่าจะไม่ใส่เหรอ อ๋อน้ำมนต์ request มา
แต่ปุ๊บอกว่าไม่ใส่
อ้าว
เอา พงสุดา
พงสุดาจะตักแล้วนะ
กินให้แซ่บๆ
ต้องหัก ต้นมะเขือ อย่าว่านู่นว่านั่นนะ กินมะเขือ
เน้นกินผักว่างั้น
ไม่ใช่ผู้เฒ่า
พงสุดาห้ามกินเลือดนะ
อยากอยู่ ใส่น้ำเยอะ
มานี่ก็เป็นค่อยแล้ว
ถึงคราวแม่ครัวกินเองบ้างแล้ว
ป้าชอบอะไรรู้ป่ะมะเขือพวงไม่ใช่ไม่ชอบอะไร
มะเขือพวง
กินแล้วมันกรุบกริบกรุบกริบดิ มาต่อมาก็จะเป็นเสื้อผ้าไป
ขนมจีนวานอนอันไหนวานอนอ๋อนี่วานอนนะฮะอันนี้บ้านม่วงนะฮะ เรากินของ บ้านม่วงก่อนนะครับสองจับนะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็นี่นะฮะ ผักสดๆนะฮะ จากบ้านสรศรีนั่นเองนะครับ
ก็มาหาตัวกินข้าว
เมื่อวานนี้
เราก็รีบ
นะย่าของน้องไพลินนะฮะมาทาน
พี่เสือ พี่เสือ
มาขาย มีอะไรโผล่มาข้างตู้นะ
พี่คน
ขอพริกป่นไหนล่ะพริกป่นอยู่ไหนอ่ะ
ยังไงตรงตัวแก้วมังกรนะ
อ๋อเอาไปทั้งหมดเลย เดี๋ยวก็ไปกินด้วยกันนั่นแหละ
แล้ว
แอดมินป้อมเอากี่จับ
ไม่ต้องบันทึกนะ
วางใหญ่ๆ
ก็อย่าเอาไว้ข้างๆ
เขากำลังกินข้าวแต่บางคนก็มารบกวนเขาอีกแล
ก็วางโต๊ะกินข้าวก็แค่นี้ก็ได้นี่ยังไงทำให้มันสวยๆเจ้าจะให้อย่างนี้บอกไม่พี่โยไม่มีขาเนี่ยบ้อกเจ้าดูสวยไหมล่ะเจ้าก็ดูสินี่เอามาวางอย่างนี้แค่นี้สวยไหมล่ะ
้วทำคลิปทำปก ผ่านการเรียน3 วันแล้วจำบ่ได
แล้ว
สวย
ภาพมันใหญ่ๆ
ก็แค่นั้นก็สวยแล้วนั่นยังดึงขึ้นไปอีกอยู่
ไม่มันภาพแบบนั่นแหละ
นั่นแหละ ถูกแล้ว
ต้องออกไปเนาะ
แล้วก็จะเอาอะไรอีก
ก็จะเอาตัวเองแหละ
ตัวเองก็ออกเลยกดตรงโน้น
อยู่ตรงไหน
เองมีเหตุการณ์ป่ะ
ตรงนี้อยู่
อยู่ตอนที่ลงไปเก็บผักให้ก็เลย
อยู่น้ำเดียวสามคนนะบอก อยู่ตอนที่เราไปเก็บผักมาแล้ว
ด้วย
นี่ก็เอาใส่เข้าไป
นะ ก็จะว่าอยู่เด้ไปเลยไปเลยก็ทำมาสมาธิก่อนเขาว่า เขาจะอยู่คนเดียว
แล้วทีนี้
เราถึงได้เป็น
อันนี้ขึ้น
กดออก
ไหน
นี้บ่ะ
ไหนได้ยังคนได้แล้วนี่เดี๋ยว
ได้แล้ว กดออก
ดึงคน
ไม่ค่อยเค็มเลย
ดึงเอาตัวเองขึ้นมา
ไม่ค่อยไม่ได้เอาน้ำปลาใส่แต่เอาน้ำปลาใส่ในเหม็นจะว่าแล้ว
เลิศเลิศ
ต้องเอาเกลือใส่เนาะ
นี่แหละมันไปไม่ถูกก็เพราะแบบนี้แหละ
เลิศค่ะ เลิศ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  ได้กินทันเวลา
อ้าว
ย่อให้มันน้อยลงเนาะ
เก็บน้ำ
ย่อให้มันน้อยลง
ความจริงถ้าจะให้ป้าเด่นนะเราต้องน้อยกว่าป้า
เออนั่นแหละก็เลยย่อไงกำลังย่อส่วน
ก็แล้วลงมา ลงมา
จริงเหรอ
ความจริงดึงป้าขึ้นใหญ่ก็ได้นะ
เหรอ
เออ
เอา
ให้เราเห็นสำเนียงก่อนอย่าเพิ่งอันนั้นไปแล้ว
อย่าพึ่งไปหลายอย่างแบบนี้ นี่ก็ยังไปไม่ได้เลย
มีน้ำปลาหรือยัง
โอเคแค่นั้น พอ กดออก
เติมน้ำปลาหน่อยหนึ่ง
แล้วก็ไปใส่ตัวหนังสือ
เพิ่มความนัว เพราะเรากินเค็มอยู่แล้วเราเพิ่มความเค็ม
เราจะพูดว่าอย่างไร
ต้องเข้มอีกสักหน่อย
โอเคนะคะคลิปนี้ก็
จ้ะ
นี่นะฮะคุณผู้
ประมาณนี้นะ
เค็ม
ชม
คะ
อีกนิดหวานอีกหน่อย
น่าทานหรือเปล่าโอ้ดูดูดู
เออใช่
โอ้
คิดไม่ออกเลยจะตั้งว่าจะพูดว่าอย่างไร
คิดไม่ออกไม่ต้องใส่
เราไม่ได้เอารถเซนเซอร์เนาะ
คิดไม่ออกก็ไม่ต้องใส่ก็กดบันทึกเลย
นะ
ไม่ต้องไปบรรยายถ้าคิดไม่ออก
ป้ากินข้าวกับอะไร
ไม่ต้องหวานอีกนิดนึงเค็มอีกนิดนึง
พริกป่นมาอีกนิดหนึ่ง เพิ่มความเผ็ด ขอแตงลูกหนึ่งพงสุดา
นะ
อันนี้มันยังไม่โตเต็มที่หรือเปล่าเนี่ย
ยัง
ใช่ไหมมันโตได้กว่านี้อีกเนาะ
ได้อยู่กินคำนี้แหละพอดีอร่อย
ว่า
เดี๋ยวไปกินแกง แกงเรากินอ่อนๆ
แตงญาติได้กินแล้วเหรอ
ค่ะ
อีกอาทิตย์หนึ่งก็ได้กินแล้ว
แต่ไม่ยายหวีอีกอาทิตย์หนึ่งก็ได้แล้วของค่อยนะ
บอก คิดว่า
แต่ไม่ยายหวี
เมื่อเช้าค่อยไปดูโอ้
มีลูกพ่อนะ
ดอกมันเป็นพันเลย
อืม
แล้วก็ใส่สี
มันบอก
สี
แซ่บ
แดงเข้าไป
แซ่บมาก
ก็ถูกต้อง
เหมือนกินที่ร้านเลย
ถูกต้องแล้วก็ กด จึ๊บ จึ๊บ ขาวเข้าไป ถูกต้อง อันนี้รูดบ่
ดึงดูดูมันสวย
ใหญ่ไปหรือเปล่า
ใหญ่ไปยาวไป
ไม่ใหญ่ไปไม่เป็นไรอันนี้คือการว่าขอบขาวมันอันนี้เจ้าก็นี่ได้ทำอย่างนี้ได้
อยู่ว่า แหละดีแล้วอะไรไม่ได้บัง อันนี้ก็คือออกมันบอก
แค่นี้บอก
อ่า
ออก
ไม่ได้บันทึกบอก
ออก บันทึก
นายบันทึกอยู่ที่โลบอก
บันทึกอยู่ไหน คิดบันทึกอยู่ไหน
ตรงนี้
เออแหละ
บันทึกตัวไหน
ตรงนี้
เออ
วันนี้เท่ากับวันที่3แล้วนะ
อืม
ขอบคุณอาจารย์แต่ว่า
พรุ่งนี้ไม่มีการมาบอกแล้วนะ ผ่านคือว่าผ่านหรือไม่ผ่านคือจบแค่วันนี้แล้วจบคอร์สแล้ว
เราจะสอบทีละคนนะฮะ
ทีนี้ออกเลยเนาะ
ของธรรมดาก็คะแนนเต็ม10ได้5
จะครึ่งนึงก็ยังดี
ดีกว่าไม่ผ่าน ทำไปโลด
ค่อยๆเรียนไป
อืม ขนาด YouTube ยัง5
จะมา
ปียังจำไม่ได้เลย
จริงยา
ไป ขี่รถที่ผมเป็นอันนี้เนาะเป็น
ตะกี้อ่านหนังสือไม่ออกเลยก็ยังพออ่านได้อยู่เนาะย่าเนาะ
อืมเออ
ก็ค่อยๆเรียนไป
เป็นคนที่เสียสละเนาะ เอาเราไปเลยเสียญาน้ำพอน้ำแม่เสียเฮือนน้องไปโรงเรียน ไปเสียญาข้าวน้ำพอน้ำแม่เสีย น้องเราไปโรงเรียนเสีย น้องเราเป็นผู้คน
มันไม่ได้เลย เหมือนสมัยนี้นะ
อ่ะ
อ่าแล้วพี่คนโตน่ะไปทำงานกับพ่อกับแม่ซะ แล้วให้น้องเรียนซะเพราะว่าถ้าไม่ไปทำ ข้าวมันก็ไม่พอกินข้าวมันอึดมันอยาก
เออ ตัวหนังสือบังไปนิดนึงบังไปตัวหนึ่งช่างมันเถอะ
น่ารักจังเอาเลย
อืม
เมื่อก่อนนะถ้าใครเป็นพี่คนโตน่ะลำบาก
เอาค่อยนั่น ลำบาก
มีคอมเมนต์ไหมว่าเออไม่ได้ทำปกเอาอะไรมีไหม
อย่าง
ไม่ เขาคงคิดว่าคนอื่นทำให้แน่เลยเขาไม่คอมเมนต์
แต่เขา ก็คิดว่า
ตรงวิว
น้องวิวทำให้เพราะว่าน้องวิวเคยทำให้
ไม่วิวกับเจ้าทำคนละแบบนะวิวมันทำสวย
เลือกสีไม่รู้
เมื่อวานก็ทำสวยนะตกคลิปเขา
ก็ยังว่า อัน เสร็จปกไปบุมีหัวข้อได้เป็นพัน กวาดใบไม้ใช่ไหม แถมค่อยขึ้นให้อีกแล้วเนาะ
ได้1,200สองคลิปนะเมื่อวาน
อืม
อืม
วันนี้จะมีคลิปปังไหมวันนี้
นั่งพักผ่อนแล้วก็ทำไปปกนะแล้วมันจะขึ้นที่หลังเอง
เอาคุณจะลงมาเก็บผักก็คือจะเข้ามาลงเดี๋ยวนี้บ่
เห็นปกไง
ค่อยลงถึงแล้วฮะค่อยยังไม่ได้เอฟโป
บ่
หาก็ได้400นะ
อืมอืมลงกล้องคอยเนาะ ค่อยไปลืมข้าว
อืมค่อยลงเหินแล้ว
โมมาแต่อันเป็นนับโปลืมข้าวลงมาลืมลงไปเก็บผัก
ค่อยก็ลืมเอาพื้นอันเก็บผักซื้อยังเห็นสีเขียวนะแต่ว่าค่อยขายป้าเพราะว่าป้ามานั่งกินข้าว
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็มันก็ต่อยาวไปซื้อเก็บผักเก็บหญ้าอะไรนะ
อืม
อืม คุณ11 นาทีคุณ
อืม
ตามมันนักเรียนวาลี บอกว่าบ่มาเรียน เอาไก่แลกปอกมาได้เด้อ เอาหมากละมุดมาแลก คัดดอกคุณครู
อ่ะคุณครูไม่สินบนบ่
น้องฮู้บ้านนักเรียนเด็กหญิงนาวลีว่าอะไร
ได้ยินว่ารีบ่ มันนั่นเลยนะ
ไปตัดไม้ยูคา
อ๋อไปตัดมาอยู่ค่ะ
วันนี้เหรอ
ค่าวัสดุ ค่าพัสดุจนเกลี้ยง แล้วก็เลยลุงเสือพาไปตัดไม้ยูคาอยู่นา
อร่อยมาก
อืม
อืม
แล้วมาเอ็ดครอบอันนั้นคือปะโอน มันเหรอ นี่อะไรเธอ
อุปกรณ์น่ะ อุปกรณ์น่ะกับของมือของลุงน่ะ
เงินยังหลักเวท
อืม
เขาคุยกันนะคะนะบ่จักเนาะ
มะเขือพวงอร่อยมากเลยอ่ะ
อืม
เออแกขายถูกนะถุงละ10 บาท
หืม
ถุงละ10 บาทค่อยซื้อเมื่อวานนี่นะย่าซื้อมะเขือค่อยซื้อมะเขือพวง
อืม อืม
มันอ่อน
อร่อย แซ่บขอบคุณนะครับ